สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ กลับมาพบกับน้องจำบอรบ้านอีกแล้วเช่นเคยค่ะกระบะสายทำกินนะคะ ลูกค้าสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่อยากจะได้รถหล่อๆด้วย แล้วก็อยากจะเอาไว้ทำกินด้วยนะคะพลาดไม่ได้เลยนะคะ ในตำนานที่เราหลายๆท่านนะคะกำลังเล็งและกำลังจับจ้องกันอยู่นะคะ ก็คือคันนี้เลยนะคะ TOYOTA REVO นะคะ เครื่องยนต์ 2.4J ปี 2018 ค่ะสำหรับคันนี้บอกได้เลยว่าสวยครบจบในคันเดียวนะคะ หล่อมากลูกค้าใครได้ไปจะบอกเลยว่าแค่แม็กก็คุ้มแล้วนะคะ ในส่วนคันนี้นะคะ ลูกค้าจะเป็นไฟหน้าแบบฮาโลเจนอยู่นะคะ แล้วก็กระจังหน้าของเขาจะเป็นสีดำนะคะ ลูกค้าตัวนี้ก็จะเป็นสีขาวตัดด้วยสีดำนะ ลูกค้าดูเท่มากๆเลยนะคะ ในส่วนของด้านข้างค่ะล้อทั้ง 4 ล้อนะลูกค้าไม่มีตำหนิเลยนะคะ คนใช้งานคือถือว่าใช้งานแบบทนุถนอมรักรถมากๆเลยนะคะ เพราะดูจากแม็กได้เลยนะลูกค้า ในส่วนของนี่ กระจกลูกค้ากระจกมือจับประตูจะเป็นสีดำนะคะ ลูกค้าจะบอกได้เลยว่าค่อนข้างสวยเลยนะคะสำหรับคันนี้ก็สามารถแบบเคาะได้เลยลูกค้า สีคือบางมากรับประกันเลยว่าไม่มีเก็บสีเลยนะคันนี้ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมตัดต่อขาสีคัดก่อนเลขไมล์แน่นอน คุณพี่นี่ ให้ดูน็อตเลยนะคะ ลูกค้าในส่วนของด้านท้ายนะคะ ไม่มีเลยที่จะไขลูกค้าแม็กไลเนอร์ยังคงสภาพเดิมอยู่เลยนะคะ ผ่านการใช้งานมาถือว่าค่อนข้างที่จะน้อยนะ ด้วยสภาพของเขาแล้วก็ด้วยความที่เป็นรถปี 2018 ด้วยลูกค้าเดี๋ยวจะพาไปชมในส่วนของด้านในนะคะออปชั่นบอกได้เลยใครที่ไม่ได้เน้นออปชั่นคันนี้คือจบเลย
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com
กุญแจรีโมทให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ลูกค้าสำหรับคันนี้ด้านในนะคะ สามารถรับโทรศัพท์ได้นะคะ จากคอนโซลกลางคันนี้เป็นเกียร์ธรรมดาแบบ 6 สปีดนะคะ บอกได้เลยว่าค่อนข้างสวยค่อนข้างจบเลยนะ ลูกค้าใครนะมองหารถที่ผ่อนน้อยๆ สบายๆนะคะ จะบอกได้เลยว่าคันนี้น่าสนใจมากๆเลย ในส่วนของแคปของเขานะคะ เปิดได้ 90 องศาเลยนะคะ ลูกค้าขึ้นลงสะดวกสบายเลยนะคะสำหรับใครนะที่จะบรรทุกผู้โดยสารจะถือว่าโอเคเลยคันนี้นะคะ นี่ ให้ดูเลยรอย4เม็ดอาร์คนะลูกค้าดูกันแบบว่าชัดๆเลยนะคะ ตัวนี้ก็คือลูกค้าสามารถมาแกะดูได้เลยทั้ง2ด้านเลยนะคะ รถค่อนข้างสวยนะลูกค้าค่อนข้างที่จะสวยเลยนะคะสำหรับใครมองหาอยู่จะบอกได้เลยว่าต้องรีบเลยนะคะเดี๋ยวพาไปดูในส่วนห้องเครื่องกันบ้างดีกว่านะคะ ส่วนมากรถแต่งลูกค้าจะกลัวว่าทำเครื่องมาเปล่า นี่ นี่ให้ดูเลยลูกค้าจ๋า คันนี้ค่ะลูกค้าแผ่นกันความร้อนยังคงสภาพเดิมอยู่เลยนะคะสำหรับคันนี้ก็ถือว่าโอเคเลยในส่วนห้องเครื่องนะคะ ได้ 90% เลยถือว่าสภาพนางฟ้าเลยนะคะสำหรับคันนี้เอาไปพร้อมใช้งานเลยนะคะ ลูกค้าวันที่ลูกค้ารับรถเคลือบสีขัดสีให้ใหม่ไม่กิ๊กเลยลูกค้าสามารถเอาไปเนี่ย พร้อมเลยลูกค้าผ่อนกับเติมน้ำมันเท่านั้นจบเลยนะคะ ลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าใครที่อยากได้นะคะ ราคานะคะลูกค้าใครนะคะที่กำลังรอโปรโมชั่นในเดือนแห่งความรักนี้นะคะจะบอกได้เลยนะ ดอกเบี้ยทำได้ต่ำสุด 2.79 เลยนะคะ ดอกเบี้ยนะ 0% 1 ปีขับฟรี 90 วันนะคะ ลูกค้าอีก 3 เดือนไม่ต้องผ่อนเลยนะคะ เอาเงินไปหมุนในธุรกิจก่อนนะคะ บอกได้เลยว่าคุ้มมากๆค่ะสำหรับราคาคันนี้นะคะ อยู่ที่ 460,000 บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าผ่อนน้อยๆสบายๆเพียงแค่เดือนละ 8,000 บาทเท่านั้น ลูกค้าสามารถเข้ามาชมรถตัวจริงได้ที่บอยรถบ้านสาขาราชบุรีเลยนะคะรถจอดน่าจะไปแล้วแหละ น่าจะใกล้ไปแล้วแหละ เพราะว่าน้องค่อนข้างหล่อเลยนะลูกค้า แล้วก็ค่อนข้างที่จะใหม่เลยนะคะสำหรับใครอยากได้ข้อมูลคันนี้เพิ่มเติมนะคะ สามารถทักหาเราได้หมด 5 เพจเลยนะคะ เพจสำนักงานใหญ่เพชรบุรี เพจเพชรบุรี เพจชะอำหัวหิน แล้วก็สาขาราชบุรีนะคะสำหรับวันนี้จำแล้วก็เจ้า Toyota REVO เครื่อง 2.4 ตัว J ปี 2018 นะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ